ก็ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดแต่ก็แต่ก็อาจจะไม่ได้หลวมมากเพราะว่าพี่ว่าก้าวสู่คนการระหว่างไทยและจีนก็ถ่ายทอดทั้ง
อุ๊ยออกแล้วเช็คดิ เจ็ดห้าไหม เช็คดิ
T-pop เก้าสู่ C-pop อะไรอย่างเงี้ยผมว่า ก็ก็มีความยากอยู่พอสมควร
เช็คหวยได้ไหม เช็คหวยได้ไหม เจ็ดห้าไหมบีเร็วๆปรี๊ดเจ็ดห้าแม่จะลุกขึ้นเคลียร์แม่ถูกสิบห้าใบ
น่าจะคล้ายๆเลี้ยงลูกเลย
ยังไม่หมุนเหรอ
ไม่รู้ว่าลูกลูกบอกว่าหลุด
หมุนแล้วเหอะ
ใช่ใช่ก็เป็นอะไรที่
สามเจ็ดเหรอ
อย่างอย่างตัวอย่างน้องๆหลายๆคนเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องนายน้องแพทริกอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เป็นตัวอย่างน้องซันนี่น้องมิมี่เอยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็น
เฮ้ย สามเจ็ดเหรอ ก็ได้สิ มีอยู่นะที่ห้องก็มี
คนที่สร้างชื่อเสียงในประเทศจีนมาพอสมควรนะก็อยากมีน้อง
มี ไม่จริงเหรอจริงป่ะ
มีน้องเพิ่มครับ จริงครับ ครับก็ซิงเกิลของบี้ครับมี ดี เอ็ม ดี อี แอล แล้วก็มีกลิ่นฝนที่ปล่อยไปนะฮะตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ที่จะ launch มิวสิกวิดีโอนะวันที่ยี่สิบเก้า
เฮ้ยเหมือนมีนะห้าแปด
กันยายนนี้นะครับก็เป็นเพลง Dance นะชื่อว่า After the Rain ครับเพลงนี้ก็ dance กระจุยกระจายครับฝากฝากทุกคนด้วยครับ ยี่สิบเก้ากันยายนแน่นอน
เหมือนห้าแปดมีนะ เหมือนมีที่ห้อง เหมือนมีเออเหมือนที่ห้องมีสิบหกใบ
นะเพลงสองชื่อกลิ่นฝนนะฮะก็ ยี่สิบเก้า กันยายนนะฮะฟ้าหลังฝนนะฮะเจอแน่นอนครับ
น่าจะได้น่าจะมีอยู่ ห้าแปด
ก็เป็นซิงเกิล dance ของบี้ที่เรียกได้ว่า
เหมือนที่ห้องมีอยู่ห้าเจ็ดหรือห้าแปดไม่รู้นะ
เป็นเอ็ม วีที่ดีที่สุดสำหรับ ก็ เปียกครับ เอ็ม วี นี้เปียกชุ่มครับแล้วก็ได้แดนเซอร์ชื่อว่าออซัมนะฮะเอ่อก็มาสอนอยู่ที่ Next Idol นะครับเป็นคุณครูของโรงเรียนใหม่ที่กำลังจะเปิดนะครับก็ เป็นแชมป์โลกครับเป็นแดนเซอร์ที่เป็นแชมป์โลกมาก่อนก็อยากให้เห็นนะครับว่าแดนเซอร์ห้าสิบคนนี้อยู่ใน เอ็ม วี ก็
เอาตกใต้ดินเหรอ
ผมว่าใช้ได้เลยครับ
เหมือนมีห้าแปดที่ห้องสิบหกใบ
ลองดูเลยครับผมว่าจริงๆอยากปล่อยเดี๋ยวนี้เลยครับ
ห้าเจ็ดเหมือนมีห้าเจ็ดห้าแปด
คันไม้คันมือมากยี่สิบเก้ากันยาได้เจอแน่นอนนะ After the Rain
ต้อง
ค่ะ
เหมือนพี่มีที่ห้อง
มีเมีย
พี่ซื้อไว้สิบหกใบ เหมือนจะมีไปที่บ้านอีกใบ
เข้าใจไหมว่าไม่มีเมียอยู่ข้างๆมันหลับยาก เข้าใจเลย มันเป็นโรคอะไร มันมีแค่ลูกสองคน แต่มันไม่มีเมีย ก็เลยต้องบินไปหา ลูกก็เลยโกรธ ลูกบอกว่าทำไมพ่อต้องไปอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย เซอร์ไพรส์จริงๆครับเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะ เพราะว่าเขารู้ว่าเรางานแน่นมากแต่ว่าผมเลื่อนงานอีกงานหนึ่งอะไปไปเป็นมะรืน มันคิดถึงจริงๆนะ พอเจอแล้วนี่รู้สึกว่า
ลาออกเลย ห้าสิบบาทนี่นะ
โอเค หายคิดถึงแล้ว
ซื้อไปเท่าไหร่ พี่ไปสามพันได้สองพัน
ใช่ครับไปคืนเดียวครับไปคืนเดียวก็บนเครื่องบนเครื่องหนึ่งคืนแล้วก็เกาหลีหนึ่งคืนแล้วก็กลับมาทำงาน
ถูก อีเวนต์ก็ถูก ไม่อีเวนต์ถูกหวยทุกงวด
เกาหลีแค่ปากซอยนะครับไหนๆก็ไปแล้วก็ทำผิวกับ
ดวงมันไม่แน่นะ
ภรรยาไปด้วย
ไม่หมด
ก็
เหมือนเหมือนอยู่
ก็แทบจะไม่ได้นอนครับ ใช่
สี่หกเหรอ
ใช่หมายถึงว่าเที่ยวกันทั้งคืนเลยครับก็พยายามพยายามให้หายคิดถึง
สี่หก
อะไรครับ
เอาเลข
อ๋อไม่มีน้องเกาหลีหรอกครับ
อ๋อ
ไปทานข้าวกันช้อปปิ้งกันแบบที่ไม่มีลูกสองคนครับ
อ๋อ พูดเกม
เที่ยวเหรอฮะถ้าอยากให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้
เออ
โอ้ยไปเดินเล่นครับไปเดินเล่นครับไปเดินเล่นครับนานๆจะมี moment sweet กันสอง
โอ้แม่
ของขวัญพิเศษวันนี้เป็นวันเกิดวันโตของเขานะครับ เดี๋ยวจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์แน่นอน
สองตัวบนออกยังสามตัวบนออก
Request อ่ะ Request ให้สามี รักเขาเยอะๆรักลูกเยอะๆครับ
เหมือนฉันมีห้าแปดใบสองใบมั้งฉันว่าฉันมี
ไม่มี request อะไรเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเอาของขวัญเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวก็ไปฟัง
เตรียมไปแล้วเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ
เตรียมของขวัญไปแล้วด้วยใช่ไหมบ้านพร้อมที่ดิน
ฮะ
กล่องแดงแหว
อ๋อกล่องสีอะไรเหรอฮะ
เดี๋ยวกันนอกกล่องสีอะไร
นี่ผูกโบเอง
อ๋อถูกบี้ ถูกเป่าเป่า
ก็ก็จริงก็เป็นอย่างนั้นแป๊บๆสิบปีแล้วก็ มันเร็วเนาะจากวันนั้นที่มีน้องเป่าเปานะเวลาผ่านไปเร็วมากก็
สิบปีแล้วเหรอเร็วมาก มันออกแล้ว
ก็เป็นความรักที่ดีมากสำหรับผมเป็นอะไรที่ ผมขาดไม่ได้ ซึ่งแล้วก็มีน้องสองคน
ตองอะไร อะไร
น้องเป่าเปาน้องเป่าเป้เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ารักกันมาก
เรา ถูกไหม ถูก
เนาะก็โชคดีโชคดีที่มีภรรยาโชคดีที่มีน้องเป่าเปา
เราออกเลย สี่หก
ทุกวันนี้รู้สึกโชคดีมาก
ก็เสีย เหมือนห้าแปดจะมีอยู่ที่ห้องอ่ะจำไม่ได้
อะไรที่ทำให้รักขึ้นทุกวันมันเหมือนเพื่อน
เออใช่ห้าเจ็ดห้าแปดอะ
พี่อยากคิดคล้ายๆเพื่อนเลยคือคุยคุยกันทุกเรื่องครับ
คิดว่ามีนะ คิดว่ามีเพราะว่า
เลิกงานแล้วกลับบ้านแล้วคุยไม่หยุดครับคุยกระทั่งจนวินาทีสุดท้ายก่อนนอนเราก็ยังคุยกันอยู่
เขาหยิบให้ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเจ็ดด้วยเจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้ว ห้าแปดเบิ้ลขึ้นเบิ้ลลง ไม่มีก็ไม่เป็นไรเลย
ใช่
ยี่สิบห้าใบ
มันคุยกันเหมือนเพื่อนนะมีอะไรก็ปรึกษามีอะไรก็คุยกัน ตลอดเวลา
สาธุ ไม่ใช่ไม่ถูกแล้วฉีกทิ้งนะไม่ใช่นะต้องตรวจรางวัลอื่นด้วยนะเธอ
ก็ก็เป็นแบบ
มันมีรางวัลอื่นด้วย
นั่นน่ะสิ แล้วแต่แล้วแต่บางวันบางวันถ้าเขาเมนมาเขาก็ติด ผู้หญิงเนาะผู้หญิงเนาะเวลาแบบ ประจำเดือนมาก็จะติดสามีมากติดแฟนมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมเป็นประจำเดือนแล้ว
เวลาเขามาอยู่ใกล้เรามากๆผมเอ๊ะเมนใกล้มาแล้วนี่
อ่า แล้วจะ คือยังไงอ่ะ ไม่มีไม่มี
แปลกใหม่ไหมแปลกใหม่
เออ
คือคือผมเป็นโรคอย่างหนึ่งนะ
โรคอะไร
เวลาแบบกินจุกจิกนู่นนี่อยากกินของหวานนี่คือมันเชื่อมกันนะ คือของเรามันเชื่อมกันตั้งแต่ท้องละ
ก็จะมีความ
คือเขาแพ้ท้องผมก็แพ้ท้อง เขาเมนมาอยากของหวานแล้วผมก็อยากว่ามัน ของเราไม่ใช่เป็นแค่คู่ชีวิตแล้วของเรานี่คือ
อ๋อ
เวลา เวลาของเรามันไปด้วยกันด้วย
อ๋อ
ที่มันเหมือนเป็นคนเดียวกัน
อ๋อ คลั่งรักไม่ไหว คลั่งรักหนักมาก
สิบปีนี้เรียกว่า คลั่งสุดๆครับ คือคลั่งจนลูกสองคนเวลาเห็นเราจีบกันอะไรอย่างเงี้ยลูกก็จะ ปล่อยปะวะอะไรอย่างเงี้ย
บี้เห็นใจคนโสดด้วย
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆบี้ว่าบี้อยากที่ที่เป็นแบบนี้เราเป็นเพื่อนรักที่ดีเราเป็นคู่ชีวิตที่ดีอ่ะมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่น ให้เขาเห็นว่าครอบครัวเรามันอบอุ่นมากนะบ้านนี้อบอุ่นมากก็ทำให้เรารู้สึกว่า บ้านเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเรา
แล้วเราอธิบายให้ลูกเข้าใจยังไงเวลาเราจีบกันคะ
อธิบายยังไงใช่ไหมฮะ
เวลาเราจีบกัน
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีถ้าสามแฟนหนูในอนาคตถ้าไม่ได้สวีทเหมือนพ่อแม่ก็อย่าไปคบครับ
แล้วเวลาลูกช็อตนี่ยังไงคะ
ลูกลูกช็อตเหรอ
ช็อตฟิล
ลูกเขาช็อต feel เราเขา
เขาจะตาเหลือกครับ
ไหนดูสิ
ไม่สมมติมามาจะแบบจุ๊บกันจุ๊บกันก็จะเยี่ยเยี่ย
ต่อต่อ เออ เออ คือปากเบาเหรอ
คนเล็กอ่ะ น่ารักน่ารัก
คนลบปากเบา
ชอบแกล้ง
ฟิวโอเคขอบคุณพี่ครับ
เอาเพลงด้วยนะ
สงสารปอเป้มาก
ต้องเราบอกอ๋อเดี๋ยวมาตรงนั้น
ทุกคนทุกคนหยุดเรื่องหวยก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอหนู save คลิปก่อนค่ะ
เหมือนฉันถูกต้อง เฮ้ยเขาใส่ถูกด้วยเหรอ
ลาออกลาออกยังเขียนใบลาออกยัง
เขียนไปเราออกเลย พันคูณพันเหรอ
ก็เมื่อกี้มึงพูดเองว่าลาออก
เนี่ยถูกห้าแปดสี่หกเลยตองถูก
หักค่านี่ไงหัก
ของแอนที่ของแอนห้าแปด